ดีปลีช่วยแก้อะไร นี่คือต้นดีปลีที่ปลูกใส่ในกระถางค่ะ ดีปลีนะคะ สำหรับใครที่เป็นอัมพฤกษ์เริ่มใหม่ๆเลยนะคะ ดีปลีสามารถช่วยในการรักษาได้นะคะ บรรเทาอาการได้นะคะ เอาดอกดีปลีค่ะ หรือรากแห้ง 20 ดอกนะคะ หรือหยิบมือหนึ่งเลยนะคะ พริกไทยตำแห้ง 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ผักเสี้ยนผีแห้งพอประมาณนะคะ มะตูมอ่อนแห้ง 1 ขีดนะคะ ต้มรวมกันกับน้ำนะคะ 1 ลิตรนะคะ จนเดือดเลยนะคะ ใช้เวลา 10 นาทีค่ะ ดื่มต่างน้ำครั้งละครึ่งแก้วนะคะ ก่อนหรือหลังอาหารก็ได้นะคะ รสชาติจะเผ็ดร้อนค่ะ ดื่ม 4 วันแรกนะคะ จะเฉยๆ พอวันที่ 5 น่ะจะรู้สึกปวดมากจนแทบทนไม่ได้นะคะ โดยเฉพาะบริเวณที่มีอาการเยอะนะคะ ต้องทนให้ได้ หลังจากนั้นจะหลุดพ้นบรรเทาอาการ หรือหายได้ ไม่เคยมีอาการมา